อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวก็สาวมาติด
เด้อชาตรี
ชะโด ชะโด ปลาชะโด จริง
นี่นะคะ แหแรกค่ะ หว่านลงไปแล้ว เอา พี่ชาตรีกำลังดึงขึ้นมานะคะ จะหมูหรือจะจะ
นี่ ไม่ต้อง นู่นน่ะ เขาชักหลัง เขาชักหลังตัว เอานี่มาเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เบาอ่ะ
เหรอ
มาแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อะไร
เอ้ย ไม่ได้เลย แหแรกไม่ได้
เอ้า นี่ไม่ต้อง โอ้โห ไม่ได้หนุนรุดเลย อะไร อะไร
จะปุ้ยได้แล้ว
ฮะ โอ้ย มีตัวใหญ่
โอ้
ชะโด ชะโด
ปุ้ยได้ตั้งหลาย
เอ้า ได้แล้ว ได้ตัวหนึ่ง สองตัว
โอ้
เร็ว
ปุ้ยมา
เร็ว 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 เออ ไอ้ตัวนี้
ตัวเดียว
น่ะเด้ตัวใหญ่นะโบ
เออ สองตัว
เออ ตัวใหญ่เข้าเรือแล้ว
โอ้
สองสาม
พ่อไม่มาจ้ะ
โอ้ คนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกันแหละ
ทำไมบัตรเยอะ มันเกือบไม่มีปลาวะ แหแรกไม่ได้คือดูอะ
โอ้ หลายคนเลยนะ ฟาวอ่ะ
กำว่ะ
คนนี้ก็ไม่ได้ โอ้ย ผู้บ่าวน้อยก็ไม่ได้ค่ะ อันนี้บัตร 1,200 นะเนี่ย
อะไรดอกเนาะ
มันจะวิ่งกระแทก
จริงๆ มันต้องได้แล้วพี่นะ
ใช่ แหแรกไม่ได้เลย
เออ
สบายเลยนะ
ไม่มีใครได้เลยนะ
โอ้โห ไอ้นี่ เอ้า เออ อ้าว แล้วมันวิ่งกระแทก
ไม่ได้เลย พี่หนุ่มก็ไม่ได้ แหสองก็ไม่ได้
เออ เอา แหสองก็ไม่ได้
ว่า